กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกกันแล้วนะสกมาตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Mobile นะ ในโหมด Battle Royale นั่นเอง นะครับผม ลงตรงไหนดีวะเนี่ย ลงตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าใกล้กว่า มันจะเกือบสายไปแล้ว เกือบสายไปจริงด้วยหรือเปล่าวะ เกือบนี่คือน่าจะสายไปแล้วมั้ง โอ้โหมีแค่99คน เอ๊ะหรือว่ามีคนอยู่แล้ว อัปเป่าวะแต่ที่แน่ ต้องหาของก่อนไม่มีใครเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยกล่องระเบิด โอ้ เอาปืนอะไรมาก็ได้ อันนี้ผมน่าจะเป็นปืนที่ดีแต่เราชอบปืน automatic มากกว่า เอาปืน GKH มาดีกว่านะ โอเค ไม่ต่อดี เอาละ เอาละนะ ไม่เอาปืนกระบอกนี้ ท้า25ไม่เอาเอาโฟกิฟโอเค suppressor โอ้มีศัตรูอยู่แถวนี้ ฉันโอ้ไม่นะ โดนอะไรฮะโดนอะไร เอ๊ะหรือว่าเอาท้าย25ดี ไม่เอ้ยเดี๋ยวก่อนกระสุนเราเหลือน้อยแล้วนี่นะเราต้องเดี๋ยวก่อนดูซิว่ากล่องนี้มีกระสุนไหมโอ้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไอ้ท้าย25ก่อน ต้องจุกหน่อยเดี๋ยวยิงโดน โอเคไม่มีที่เหลือแล้วเอ้ยมีกระสุน300นัดเลยนะ ไม่ธรรมดา ขออีกสัก200-300ได้ไหมเนี่ยฮะ เอาละอุ้ยเผลอยิง suppressor ใส่ไม่ได้นะถ้าเสียดายจริงๆสต็อกใส่ได้โอเค suppressor เอ้ยใส่ไม่ได้เดี๋ยวเก็บมาก่อนแล้วกัน โอ้โหเดี๋ยวก่อนมีคนอยู่แถวนี้ต้องขึ้นไปก่อน โอเค เอาละ อุ้ยอ๋อนึกว่าฮอ สมองเบลอเลยเรา มันอยู่แถวตรงนี้ใช่ไหม โอ้นี่ไงมันโอ้นี่ไงมันโอ้นี่ไงมัน โอ้ยใครวะ ใครวะเฮ้ย ใครไม่รู้แต่ที่แน่เราต้อง ออกไปจากแถวนี้ให้ได้ก่อน โอ้นี่ไงมัน เออนี่ไงมัน ไม่ธรรมดาเลยเรา แล้วนี้ไม่น่ามีคนอีกแล้วโอเค โอ้โหของดีทั้งนั้น เอาไอ้นี่แทน เรานี่โคตรดีเลยไม่สิเราเป็นโคตรโชคดีเลย <sighs> โคตรจะสุดเลย งั้นต้องขึ้นไปบนผานั้นให้ได้ เอาล่ะ เอาของไม่หมดโอเค โอเค เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย อือหือเออไม่ใช่ขึ้นไม่ได้นี่นะเดี๋ยวก่อน ขึ้นไปไงดีวะ ตรงนี้นะโอ้ยไม่ได้ไกลไป เอาขึ้นไม่ได้อีกเวรกรรม เอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้เลย โอ้ย อือหือ โอ
Airdrop has been delivered.
้ ยเออโอเคได้สักทีเอาเฮ้ยขึ้นไม่ถึงไหมขึ้นไม่ถึงไหมโอ้ไม่ถึงเวร กรรม
Half of the players are eliminated.
โอเคตายกลายเป็นข้างตายเกินเลยตายกันไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โหอีกตั้งไกลถึงจะถึงตรงนู้น โอ้ไม่นะวงมันบีบเข้ามาแล้ว ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม โอ้ไม่เป็นไรรถนั่นรถ ATV นี่นะ <sighs> โอเค เมื่อก่อนมีกระสุนผ่านหรือเปล่า ไม่เป็นไรที่นี่เราต้องรีบไป ได้นะ เฮ้ยมีศัตรูตรงนี้เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเรานี่นะทำไมไม่สู้ดีกว่าไม่รู้ว่าสู้ดีกว่าเออช่างมันเถอะที่แน่รถชนเรียบร้อยยังไม่พังโอเค แล้วไงต่อนะ โอเคขึ้นก่อนไม่ใช่ จะล้มหรือเปล่าไม่ล้มโอเค โอ้ โอ้ยกดผิดปุ่ม โอเค โอเค เอาล่ะ ถึงยังถึงยัง ถึงแล้วสักที โอ้ยยากจริงๆโอ้ยมาร์กอะไรวะเราเนี่ยฮะโอเค โอ้ย มิดอะไรนักหนาโอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอเค มีสลิงเราไม่ใช้เลยมีรถไอ้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะเลือดของรถเหลือ 62% เหรอเนี่ย ว้าวเวรกรรมจริง
Airdrop has been delivered.
ๆเอดรอปผม โอเคมี2จุดเราต้องไปสุด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราอยู่ใกล้สะพานนี่นะ มันไปกันเลยดีกว่า เกือบตก ก็รถตกเจ็บด้วย โอเครถใกล้พังเราไม่ควรใช้รถละรถควันขึ้นอย่างนี้ถ้ามีศัตรูยิงแล้วก็ตายแน่นอน รู้ว่าแถวนั้นมีคนหรือเปล่า น่ามีแต่ที่แน่นั่นน่าจะเป็นที่ที่เราสามารถส่อง ได้
Airdrop has been delivered.
พอเราเล่นสาย sniper และ assault เอาล่ะ ต้องเดินไปสินะผมว่าคงไม่มีใครยิงระหว่างทาง แต่ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งด้วย ยังไงดีนะหรือว่าเราจะว่ายน้ำไปดีไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดี แต่ที่แน่ๆดูก่อนละกัน ดูก่อนแล้วกันไม่มีใคร ต้องสไลด์สไลด์กระโดด โอ้ย โอเคมอเตอร์ไซค์นี่นะ สุดยอดไปเลยเรา เอาละ โอเค เราเอาละโอ้โห วงจะบีบตอนไหนวะเนี่ยไอ้ที่แน่เราต้องขึ้นก่อน โอ้ตรงนี้น่าจะยังไม่มีคนมาละมั้ง น่าเสียดายที่เราไม่มีเลือกคลาสสเกลนะ ถ้าเลือกสเกลนี่เราคงรู้ตำแหน่งศัตรูหมดแล้ว ปอลอถ้าอยู่แถวนี้นะ เสียวโดนยิงจริงเลยเนี่ยฮะ โอเคโอ้กระสุน กองปฐมพยาบาลเอามาโอเคขอบคุณ
Airdrop has been delivered.
ตรงแถวนั้นเหรอเนี่ย โอ้อ๋อโอเค โอเค โอเค เอาล่ะ ขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วกันโอเค DL เราไม่เอาเรามี Arctic Exotic เรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็นี่อะไร
Airdrop has been delivered.
Checkpoint เราไม่เอา เอาล่ะ โอ้โหมีคนตายตรงนี้สินะ มองว่าคงไม่มีกับดักอะไรล่ะ นึกว่าไม่มีฮอเหรอ เออใช่ไม่ถ้ามีคนมาฮอก็จะไม่มีเราไป เพราะทุกคนเอาฮอไปหมดเลย โอ้เสียดายจริงเรา เฮ้ยเราน่าจะมาลงมาโอ้ตรงมีกล่องเหลืออีกกล่องหนึ่ง DL โอ้ยไม่เอาหรอก อาร์ติกเรียบร้อยแล้วเราจะเอาเรียวทำไม คือส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอาร์ติกเพราะว่ามันเร็วรู้สึกว่ามันเร็วกว่านะเวลายิงเนี่ยเวลา ยิงได้รัวมากกว่านะที่แน่ ติดชนอีกแล้วชนไม้เนี่ยนะ โอ้ยก่อนมีใคร โอ้เราต้องรีบไปเข้าไปยุ่งมันแล้ว โอ้โหมีฮออยากได้ฮอจังเลยเอ้ามีทัน
Chip terminal is almost ready.
โอ้ย นี่เราคิดถูกหรือผิดที่เราทิ้งบาซูก้าไป โอเคโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ my god
The safe zone is collapsing.
โอ้ย โอ้โห เฮ้ย แหม เสียดายจริง นะ เล่นไปได้แค่6 นาที แหมเสียดาย หาได้แค่2นี่ ถ้าตรงนี้น่าจะใช้แฟลชนะแต่เลือกก่อน บอกตรงๆนะว่าแฟลชนี่คือมีแล้วไม่ได้ใช้เลย เพิ่มแค่6เลขเหรอเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เอาอีกรอบนี้ไหมนะที่แน่ๆตอนนี้6 นาทีแล้ว โอ้ย ไม่มีอะไรปลดล็อกเพิ่มเติม แหมเสียดายจริง เอาเป็นว่าผมขอลากันไปเท่านี้วันนี้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม